คณะกรรมการตรวจสอบและการประเมินผลประจำกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่ตรวจสอบและประเมินผลการขับเคลื่อน โครงการยกระดับสถานพัฒนาเด็กเล็กปฐมวัยในรูปแบบ High Scope ที่เทศบาลตำบลป่าตาลครับ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเทศบาลตำบลป่าตาลอำเภอเมืองลพบุรี นายสมมาตรมั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล ให้การต้อนรับนางเมธินีเทพมณี ประธานกรรมการและคณะกรรมการตรวจสอบ และการประเมินผลประจำกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ และคณะที่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ และประเมินผลการขับเคลื่อน โครงการยกระดับสถานพัฒนาเด็กเล็กปฐมวัย ในรูปแบบ High Scope โดยมีนางสาวภัทราชาคงเจริญ หัวหน้าสถานศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลป่าตาล รายงานเกี่ยวกับการจัดประสบการณ์เรียนรู้การสอนแบบ High Scope ในการนี้นางสาวชุติมาสมประสงค์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมในการประเมินผลการขับเคลื่อน สำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลป่าตาล ได้นำแนวทางในการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในการกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้และกำหนดทิศทางหรือวิธีการเรียนรู้ของตนเอง ในขณะที่ครูประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวก และผู้ให้คำแนะนำในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ซึ่งประกอบไปด้วย หก กิจกรรมหลัก ได้แก่กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเสรี และกิจกรรมเกมการศึกษาเป็นต้น ทั้งนี้แนวทาง High Scope หรือแนวทางในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ Active Learning โดยให้เด็กได้มีโอกาสริเริ่มและมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างอิสระ หลักการสำคัญคือการให้เด็กได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ผ่านมุมเล่นที่หลากหลาย โดยมีสื่อและกิจกรรมที่เหมาะสมกับการพัฒนาการของเด็กทุกช่วงวัยครับ